การต่างๆกันแหละเนาะเอออย่างเลิศนะเนาะอืม
แล้วผมตอนนี้เราก็มาถึงเอเวอร์แลนด์แล้ว แต่ว่าเราจะมาถึงที่นี่อย่างสะดวกสบายแบบนี้ไม่ได้เลย
ถึงแล้วครับผมข้างหน้าของเรานี่คือเอเวอร์แลนด์แล้วท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปกัน โดยที่ตั๋วเราเนี่ยไม่ต้องไปแลกเลย เราใช้มือถือเนี่ยซึ่งเขาส่งเป็น คิว อาร์ code มาให้นะครับ สแกน หนึ่ง คิว อาร์ ต่อ หนึ่ง คน
และรอเท่านั้น
อีกน่าจะประมาณอีกประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งอะอย่างน้อยอะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มีเรื่องซีเรียสเกิดขึ้น ขี้ขี้สองชั่วโมง
เฮ้ย
ครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่สรุปได้ว่า First และพี่ไบร์ทต้องเดินออกจาก ที Express เพื่อไปเล่นเครื่องเล่นอื่น
ไม่เล่นอะไรแล้ว
เจอกันน้อง
ลาก่อน ลาก่อนพี่
อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ เพียงไหนบอกเลยฉันคิดถึง
เหตุการณ์คือยืนต่อแถวเข้าไปรอจะเล่น T-Express ซึ่งศึกษามาตั้งแต่บ้านอ่ะ เปิดดูว่านี่คือเครื่องเล่นที่แบบ top สุดของเอเวอร์แลนด์เกาหลี ซึ่งต้องเล่นต้องเล่นอ่ะกำลังจะถึงอยู่แล้วอ่ะ แล้วเดินออกมาบอกว่า เฮ้ย เวลามันไม่ทันอ่ะ ต้องออกมาเฟิร์สกับพี่ไบร์ท
ไม่ต้องพูดแล้วกูอะ
แล้วตอนนี้เราก็เลยต้องไปด้วยกันสองคนไปเล่นเครื่องเล่นมึนๆหัว ซึ่งอยากเล่นไหมเอออยากเล่น T-Express เอาไปใส่หัวแล้วเนี่ยงอน ก็คือตอนนี้กำลังจะเดินไปทอร์นาโด ซึ่งเป็นสามทอร์นาโดเป็นหนึ่งในสิ่งที่
คือตอนเนี้ยคิวมันนานมากแล้วแบบ
หิว
ผมมาหิว เดี๋ยวผมจะเสียสละออกไปซื้อของกินมาให้น้องแล้วไปเข้าห้องน้ำด้วยก็คือมึงเสร็จพอดีอ่ะเดี๋ยวกูมาหา
ผมให้โอกาสพี่ออกไปซื้อของกินแล้วเข้ามาเพราะผมอยากกินด้วย
ก็นั่นแหละคิวของกินคิวยาวอ่ะนี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเจอกันตรงเนี้ยได้แล้วโอเคโอเคโอเค
มันไม่มีคนต่อเลยมีมีอยู่มีอยู่สามคิวซื้อแล้วกลับมานะ
อะไรนะ เจ้าไบรท์ถึงกับขอร้องเจ้า First ว่าขอไม่เล่นเครื่องนี้ได้ไหมอ่ะตัวเองพี่ไบรท์ไม่ไหวจริงๆอะฮะเดี๋ยวพี่ไบรท์จะขออาสาไปซื้อของกินและพาไปชมรอบๆแถวนี้ว่ามีอะไรบ้าง ระหว่างรอเจ้า First เล่นนะนะกระจอกจริงๆ
ตอนนี้เราก็สลัดไอ First มาได้แล้วเป็นเวลาของเราแล้วแหละคือที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งผมว่ามันแม่งมีของกินเยอะมากเลยเว้ยอันนี้ฮอทดอก ใช่ไหมเฮ้ยน่ากินว่ะอันนี้น่ากิน มี work ผมว่าไก่อะไก่อะน่าโดนสุด ไก่มาก อืม เอ้ยอร่อยเลย อร่อยเลยแบบว่าแป้งนี่กรอบแล้วแป้งมันหนาแต่ว่ามันแบบกรอบเป็นชั้นเลยแล้วข้างในก็คือไก่ ไก่แบบเคยเคยกินไก่เสียบไม้ทอดที่มันแบบว่า ตามแบบสมัยเด็กๆตามร้านที่โรงเรียนมาแต่ว่า อันนี้คือแป้งหนากรอบกว่าแล้วก็ ซอสเข้มข้นอันนี้ดีอันนี้ดี
หน่อยนิดหน่อยมีฮูดเรามีฮูดเรามีฮูดเนี่ย
อ่า ตอนนี้เป็นยังไง
ไป คือตอนนี้เรามาเล่นล่องแก่งนะครับน่าจะเป็นเครื่องสุดท้ายที่ได้เล่นเพราะเดี๋ยวเราต้องตีตั๋ว
เอา
เอา
ซึ่งเป็นเครื่องแรกของผมวันนี้ ไป ไปไม่เปิ่ม
อาจจะได้เปรียบเบาๆแล้วก็ได้หนาวเบาๆ รู้สึกหล่อ แสงเข้าหน้า
ดูเพลงดูเพลง
ไม่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนลงเรือ
จะถึงแล้ว
ไม่น่าโดนแดดอีกแล้ว
เป็นอะไร
แล้วมันโอเวอร์อ่ะเข้าใจปะ
เอาเอง
เดี๋ยวรออะไรนิดนึง
ตั้งแต่สามลำอ่ะสามลำสามลำเราละ
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วถึงเราแล้ว พร้อมมากครับ
อ่ะเราคิดว่าจะเปียกไหม
เปียกไปจบ ได้แล้วครับ
แม่แค่นี้กูก็เสียวแล้ว
ไปแล้วโอ้โหโอเวอร์โอเวอร์จัดเลยนะโอเวอร์จัดเลย
เข้าใจแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว อ้าลงอีก อันนั้นอันนั้นอันนั้น final drop กูอยู่อย่างนี้เลย
กลัวท่าอย่างนี้มันจะไม่เห็นนะเด็ก
ท่าไหน
ท่าเนี้ยกลัวไม่เห็นหรือ
อ๋องั้นต้องไง
ไม่รู้ยิงปืนไหม
ไอ้นี่ยังไม่ถ่ายเว้ย
ไต้หวันเลยไต้หวันก็ drop เนี่ย
โอ้โห โอ้โหรับรับงงกู กี้กูไนกี้กูเพิ่งได้ด้วย เป็นยังไงไป โอ้โห
ชุ่มแฉะ
โอ้โห
ชุ่มแฉะ
ชุ่มแฉะจ้าแม่
โอ้ย
ไปข้างหน้าขับดีๆหน่อย
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ final เอออันนี้
แล้วแม่งจับเราหมุนหน้าลง
เอากระท่าไหนนะหรือหัวใจหัวใจ ยัง แม่ครับผมรักแม่ หมุนอีกแล้ว
เตรียมตัวเอาตั้งท่าไว้เลยไหมหรือไง ตั้งท่าไว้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 ไปมาแล้วไปแล้ว
진심을 다해 사랑한다면 눈치는 보진 않아. 쓸데없이 시간 낭비하는 여우 같은 넌 get up. 왠지 모르게 너의 매력에 끌렸어.
เมื่อกี้เหรอ ชา บอกเลยว่าแบบตอนนี้มือแบบ มือไร้ซึ่งความรู้สึกไปแล้วอ่ะ
หน้าโคตรแหยง
เอางี้ตอนนี้คือเริ่มหนาวมากเพราะว่าแบตเริ่มหมดแล้วจ้ะเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เริ่มเย็นเริ่มเย็นเริ่มเย็น
เคลิ้มเคลิ้ม เริ่มเย็นแล้วโดนน้ำมาตอนนี้มือยังชาอยู่เลยนะครับเมื่อกี้หนุกมากนะเอาตรงมันดูโง่ๆนะแต่หนุกอยู่นะ
นุกนุก ไม่ตอนแรกผมมาเข้าใจว่าขึ้นไปแล้วก็ drop เดียวแล้วก็เลิกกันแต่จริงๆมัน
ไม่ใช่อันเนี้ยสองดอกป่ะ
มันมีแบบโป๊ะบ้าโป๊ะบ้าแล้วมันมันเอาเราถอยหลังลงก่อนทีนึง
เออ
แต่เป็นแบบเป็นลูกลูกย่อม แล้วก็มาลูกใหญ่
นี่ว่าอันเนี้ยหนุกกว่าอีกอันหนึ่งอเมซอนน่าจะหนุก
อันนั้นอันนั้นน่าจะ feel แบบเหมือนนั่งเล่นตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ตึ้ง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 ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยมีดอกไง
อันนี้ก็ตุ้มตั้มเหมือนกันแล้วก็ drop ด้วย
ได้แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยมีความแบบถ่ายรูปได้ด้วย ตลา
อ่า
โชว์กันหน่อยโชว์กันหน่อย
ไอ้อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ สลาย
อ่า
อยากโลอ่ะแล้วใส่แว่นกันแดดได้ด้วยเว้ยคือหลายที่เขาไม่ให้ใส่นะอันเนี้ยอันเนี้ย
โอเค
work โอเคครับก็ตอนนี้อยู่บนรถบัสนะฮะ
ใช่แล้ว
ออกมาจากเอ่อ
สวนสนุกเอเวอร์แลนด์
เอเวอร์แลนด์แล้วเพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบไปเครื่องบินนะฮะไปขึ้นเครื่องให้ทันนะครับซึ่งก็
ใช่แล้ว
ไม่รู้นะครับผม
ตั๋วเข้าสวนสนุก
อ่
ใช่ครับ
อ่
า
แล้วก็ซิมการ์ดนะครับสำหรับ
า โอ้ใช่ใช่ใช่
ซิมการ์ดที่จำเป็นมากๆเลย
ใช่แล้ว
ครับ
ขอบคุณมากๆครับท่านแรกของเรานะครับ เค เค Day ครับผม
ขอบคุณครับ
ใครไปต่าง